ในส่วนของการ์ดเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะดัน stat ตัวละครของคุณให้สูงขึ้นไปทำให้ damage ทำให้ค่าป้องกันคุณเพิ่มขึ้นสูง The Ragnarok TH จักรวาลแลกใหม่เปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติม Line มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop วิธีการได้การ์ดของเกมนี้โดยหลักๆ เวลาคุณ bot มันจะได้อยู่ทั้งหมด 2 แบบจริง ๆ 3 แบบแหละ แบบแรกง่ายที่สุดก็คือคุณทำไอตัวกิจกรรมในเกม แล้วมันจะมีแจกออกมา เวลามันแจกมันจะแจกเป็นสมุดการ์ดแบบนี้ อาจจะเป็นสมุดการ์ดสีฟ้า หรือว่าเป็นสมุดการ์ดสีม่วง แล้วก็แต่ละอันมันจะมีบอกเอาไว้อะอย่างอันเนี้ยจะ drop แค่เฉพาะ tier F อีกอันนึงจะมีโอกาสสุ่มออก tier F tier E อีกอันนึงสุ่มตั้งแต่ F ถึง D dog ก็จะไล่ๆกันไปเนี่ยสมุดไอ้เล่มม่วงก็เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่มันมักจะ drop ตั้งแต่ tier F ขึ้นไปแหละ อยู่ที่ว่าจะไปสูงสุดที่ tier ไหน เป็นการ์ด C การ์ด D การ์ด A แต่เวลาคุณตีพวก monster มันจะ drop ไอตัวเล่มฟ้าเนี่ยมาให้คุณ วันหนึ่งกำหนดอยู่ที่ 100 เล่ม เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่ผมได้อธิบายไปในคลิปก่อนหน้าที่เป็นคลิปแนะนำให้เติม VIP ว่ามันสำคัญยังไง ตัวคลังคุณความจุมันอยู่ที่ 500 หน่วย ถ้าคุณไม่ได้ซื้อ VIP แล้วคุณไม่ได้ติ๊กให้มันย่อยไอตัวไอเทม auto พวกไอเทมเวลาเราตีมอนแล้วมันตก มันมีโอกาสที่คลังคุณจะเต็ม 500 หน่วย แล้วพอมันเต็มมันจะไม่ยอมเก็บตัวสมุดการ์ดมาให้คุณแล้ว คุณก็จะเสียโควต้าในการเก็บสมุดการ์ดไปฟรีๆ ดังนั้น VIP ค่อนข้างจะสำคัญ ส่วนใครที่อยากเล่นเป็นสายฟรี pure ฟรีจริงๆ anti กับการเติม 99 บาทก็ไม่อยากเติม วิธีแก้ต้องเข้ามากดในตัวนี้ในตัว setting แล้วเลือกช่องที่ 3 Auto Pick Up คุณอาจจะต้องยอมกดติ๊กไอตัวเกียร์ที่เป็นสีขาวออก หรือบางคนอาจจะติ๊กสีฟ้าไปด้วยแต่ผมมองว่าแค่สีขาวก็พอละ ถ้าคุณติ๊กทั้งขาวทั้งฟ้านะ คุณอาจจะไม่มีไอเทมย่อย แล้วคุณอาจจะไม่ได้รับเซนีเลยก็เป็นไปได้นะครับ เซนีคุณอาจจะใช้ไม่พอ ก็ติ๊กแค่สีขาวพอมันก็พอจะช่วยเหลือได้แหละ แต่ถ้าใครที่ซื้อ VIP ก็อย่างที่บอกว่าคุณตั้ง auto ชีวิตคุณก็จะง่ายขึ้น เรื่องการ์ดตีมอนแบบแรกมันจะ drop เป็นเล่มอย่างนี้กำหนดโควต้าที่วันละ 100 เล่ม หมดแล้วหมดเลยต้องรอวันถัดไป หมายถึงว่ามัน drop ครบ 100 เล่มแล้วเต็มแล้วก็เต็มเลยต้องรอวันถัดไป แบบที่ 2 มันจะ drop ตามมอนที่เราตี อันนี้ก็ตามปกติเลยครับ อย่างเช่นตัว Lunatic ก็จะมีโอกาส drop การ์ด Lunatic ตัวปูป้าก็ drop การ์ดปูป้า หรือว่าไอตัวโยโย่ก็ drop การ์ดโยโย่มันจะ drop ออกมาเป็นตัวการ์ดตามไอตัว monster ที่เราตี แต่โอกาสในการจะ drop ก็ค่อนข้างจะต่ำเตี้ยเรี่ยดินทีเดียวเชียว การ์ด rank ต่ำๆการ์ด rank F อะไรเงี้ยอาจจะออกง่าย แต่ว่าอย่างผมอยากจะได้ไอตัวการ์ด Soldier Skeleton ซึ่งเป็นการ์ด rank A มันให้ค่า cri 6 หน่วย เป็น monster Soldier Skeleton level 13 ไป bot อยู่ 3 วัน ไม่ drop ให้ผมเลยสักใบ ก็เลยอนุมานเอาว่าการ์ดที่มันเป็น rank สูงๆ เป็น tier สูงๆ โอกาส drop มันอาจจะยากลงไปด้วย อันนี้อนุมานและเดาเอา ชัวร์หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่มัน drop ยากมากๆครับ เมื่อเทียบกับการ์ด tier F นะ ดังนั้นเวลา bot คุณก็ลองดู บางคนอาจจะอยาก bot ไอ้เรื่อง EXP เยอะๆ เรื่อง EXP เวลา bot เกมนี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าเวลา bot EXP มันให้คุณไม่ค่อยเยอะมากหรอก วันหนึ่ง bot แล้วมีตี้มีอะไรยังไงเลเวลมันก็ขึ้นแค่ประมาณ1เลเวลไม่ค่อยเกินนี้ ถ้าคุณไม่ได้เปิดไอตัว Blessing ไม่ได้เปิดไอตัว Odin ช่วยนะครับ ส่วนใหญ่มันจะขึ้นแค่ประมาณวันละ1เลเวล อันนี้พูดถึงผู้เล่นโดยทั่วๆไปนะ ผู้เล่นที่ไม่ได้เติมเงินเยอะไม่ได้แบบสามารถทำ damage อะไรยังไงได้เยอะมาก มันก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้ ดังนั้นแล้วเวลา bot ผมมองว่าคุณไป bot ตัวที่มันจะ drop การ์ดที่คุณต้องการดีกว่า จริง ๆ มันมีอีกวิธีหนึ่งในการได้การ์ดใหม่มา นั่นก็คือการเอาการ์ดมาฟิวชั่นหรือว่าเอาการ์ดมารวม มันก็จะมีโอกาสได้ทั้งการ์ด tier เดิม และการ์ด tier ที่สูงขึ้น ซึ่งแต่ละการ์ดมันก็จะใช้การ์ดที่อยู่ใน rank เดียวกัน 3 ใบ อย่างอันเนี้ยเดี๋ยวผมลองเอามารวมให้ดูแล้วกัน เนี่ยใช้ 3 ใบ จริง ๆ ไม่ต้องเป็นการ์ดเหมือนกันนะครับ แค่ให้มันเป็น tier เดียวกัน หมายถึงว่าเป็นการ์ด tier F ก็เป็น tier F เหมือนกัน 3 ใบ เป็นการ์ด tier E ก็เป็นการ์ด tier E เหมือนกัน 3 ใบ คุณก็กดฟิวชั่นปึ๊ก เนี่ยมันก็จะมีโอกาส 50% ที่ขึ้นเป็นการ์ด rank สูงขึ้น ซึ่งอันเนี้ยผมได้เป็นการ์ด rank สูงขึ้นนะ ได้เป็นการ์ด rank E มันอาจจะได้สุ่มเป็นการ์ด tier เดิม การ์ดใบเดิม หรือการ์ดใบใหม่อะไรยังไงก็แล้วแต่ ตัวนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่ในช่วงต้นๆ ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวการ์ดคุณเอามารวมเป็นตัวดาวทำไอตัวดาวมันตอนช่วงแรก ๆสำคัญกว่า แล้วพอเวลาการ์ดมันเหลือดาวมันเต็ม หรือว่าคุณไม่รู้จะเอาการ์ดใบไหนมารวมแล้ว คุณค่อยไปทำไอตัวเรื่องฟิวชั่น เรื่องรวมการ์ดก็เข้าใจได้ง่ายๆ ตัว Lunatic อย่างเงี้ยเข้าใจได้ง่ายสุด คุณไปตีมอน มันจะ drop item ไอตัวใบ clover ให้คุณ ไอตัวใบ clover ตัวเนี้ยคุณเก็บได้ 40 ใบ คุณจะสามารถเอามารวมเป็นการ์ด Lunatic ได้ 1 ใบ แต่ถ้ามันเป็นการ์ดที่มันเป็น tier สูงขึ้น อย่างการ์ด tier E นอกจาก item ที่ตก มันอาจจะต้องใช้ไอตัวการ์ดใบอื่นๆ มาร่วมด้วย ซึ่งในตัวเกมก็จะมีอธิบายอยู่ตลอดแหละ คุณก็สามารถเข้าไปเช็คดูได้ง่ายๆ ว่าเอ๊ะการ์ดใบไหนนะครับรวมได้รวมไม่ได้ craft ได้ craft ไม่ได้ มันก็จะมีแจ้งอยู่ อย่างเนี้ยตัว willow card ก็เอาไอตัวไม้ทั้ง 3 อันมารวมกัน มันก็จะได้การ์ดออกมาแล้ว ไอเทมพวกนี้ไม่ได้เป็นไอเทมขยะเลยนะ คุณสามารถเอามา craft ของ craft การ์ดได้ ส่วนวิธีการทำไอตัวการ์ดดาวก็ง่ายๆครับ กดเข้าไปปุ๊บอ่ะคุณมีการ์ดใบไหนซ้ำการ์ดใบไหนที่ไม่ใช้ อย่าง1ดาวมันใช้ไอตัวการ์ด tier เดียวกัน 2 ใบ คุณก็กด 2 ใบแล้วก็เอามารวม รวมปุ๊บอ่ะมันก็ได้เป็นการ์ดใบถัดมา พอคุณจะทำเป็นเมื่อกี้จาก 1 ดาวนะ อันนี้คุณจะทำเป็น 2 ดาว ก็ต้องใช้การ์ด tier เดียวกันถึง 4 ใบ ก็มาดูว่าการ์ดใบไหนไม่ใช้นะครับ กดไป 4 ใบรวมกัน มันก็เนี่ยจะเพิ่ม stat ให้คุณเรื่อยๆ ซึ่งก็แล้วแต่ว่า การ์ดนั้นๆ มันเป็นการ์ด tier ไหนเป็นการ์ด rank ไหน บางการ์ดอาจจะเพิ่ม stat ให้แค่หน่วยเดียว อย่างเนี้ย cri จาก 3 ดาวขึ้นมาเป็น 4 ดาวก็ได้เป็นหน่วยเดียวขึ้นมาจาก 3 หน่วยเป็น 4 หน่วยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นไอตัวการ์ด tier A เมื่อกี้อย่างที่ให้ดูมันก็เพิ่มขึ้นมา 3-4 หน่วย อันนี้ก็เป็นเรื่องวิธีการหาการ์ดอย่างง่ายๆ เป็นอะไรที่basic basic ทุกคนทำได้ ค่อยๆเรียนรู้ระบบค่อยๆทำไป ตัว CP 100,000เนี่ยมันไม่ได้ยากมากหรอกสายฟรีใครๆก็ทำได้ครับ เรื่องไออาวุธแดงไหนๆพูดมาถึงแล้วก็ขออนุญาตอธิบายไปในคลิปเดียวเลยแล้วกัน เราจะสามารถได้ไอเทมแดงจากตัว dungeon dungeon เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 แบบ แบบแรกเรียกว่า Daily Dungeon คุณก็ลงไอตัว dungeon สูงสุดเท่าที่คุณลงได้ ตัวนี้มันจะมีโควต้าอยู่อย่างของผมซื้อ VIP มามันเลยได้โควต้าเพิ่มลงได้วันหนึ่งเนี่ย6รอบ ถ้าเป็นคนทั่วๆไปที่ไม่ได้ซื้อ VIP คุณก็จะลงได้สักประมาณ 3 รอบ แล้วก็ตัว Elite Dungeon ตัว Elite Dungeon นี่ก็จะลงได้วันละ 2 รอบ ซึ่งมันก็จะให้ของที่จะบอกว่าดีกว่าไหม ก็เหมือนจะดีกว่าแหละ เพราะว่าของที่มันได้มาคุณจะสามารถสุ่มไอ้ค่า stat อะไรยังไงมาได้ด้วย แล้วก็การันตีได้ของแดงอยู่ แต่ก็ลงค่อนข้างจะยากพอสมควร และอีกดันหนึ่งก็เป็น dungeon ที่เป็น dungeon team อันนี้สัปดาห์หนึ่งจะลงได้ 3 ครั้ง เป็นสัปดาห์นะไอตัว dungeon team มันจะรีทุกสัปดาห์ไม่ได้เป็นต่อวัน คุณอาจจะเก็บโควต้าเอาไว้ลงไปปลายสัปดาห์ก็ได้เผื่อใครที่คิดว่าตัวเองปลายสัปดาห์แล้วได้เลเวลสูงขึ้น หรือว่าได้ stat ที่เพิ่มขึ้น คุณก็จะสามารถทำ damage ในตัวดันได้เยอะขึ้น ก็อาจจะเก็บโควต้าเอาไว้ลงสักวันศุกร์วันเสาร์อันนี้ก็แล้วแต่ หรือถ้าใครใจร้อนใครไม่ได้คิดมากจะลงตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก็ได้เช่นเดียวกัน หลักๆก็น่าจะประมาณนี้เรื่องการหาการ์ดหาของตัวเกมเข้าใจได้ไม่ยากมากทำ stat ตัวละครบิวตัวละครไม่ได้ยากมาก เพียงแต่บางอย่างอาจจะต้องอาศัยดวง โดยเฉพาะไอ้เรื่องตีบวกกับเรื่องไอเทมบางทีมัน drop มาแล้วตัว affix มันตรงตาม stat ที่เราต้องการไหม drop มาตรงอาชีพเราไหมอะไรยังไงพวกนี้ ยังไงใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูได้กับตัวเกม The Ragnarok แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่น่าสนใจก็จะค่อยๆทำคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วกันครับ